สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพามาดูสูตรสองตัวบนล่างลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ มกราคมนะครับ ก็ก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็ฝากคำเตือนก่อนนะครับ สูตรทุกสูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็สำหรับ สูตรชุดนี้นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสามชุดนะครับ เป็นสูตรตัวเดียวจับด้วยตัวเด่นสามตัวนะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักพันนะครับหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับ สองบวกสี่เป็นหกนะครับ สูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักสิบนะครับบวกสามคงที่นะครับ สี่บวกสามคงที่นะครับเป็นเจ็ด แปด เก้านะครับ จับประกบนะครับก็จะเป็น หก เจ็ด หก แปด หก เก้านะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกศูนย์ แปด หก ศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็เข้าเป็นตัวกลับนะครับสองตัวบนนะครับ งวดต่อมานะครับศูนย์บวกหกเป็นหกนะครับ แปดบวกสามนะครับ เป็นหนึ่ง สองและสามนะครับ จับประกบก็จะเป็นหก หนึ่ง หก สองและหก สามนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออก สาม หก หนึ่ง สี่ สามนะครับ เอาเป็นสองตัวตรงบนนะครับ งวดต่อมานะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับ หกบวกสามเป็นเก้า ผลรางวัลออกสองศูนย์ห้านะครับ เขาเป็นสองตัวบนนะครับ งวดต่อมานะครับสามบวกห้าเป็นแปดนะครับ ศูนย์บวกสามนะครับ สาม สี่และห้า ผลรางวัลออก ห้า สอง สี่ แปด ห้านะครับ พอเดินมาสี่งวดติดนะครับทีนี้เรามาดูกันในงวดวันที่ยี่สิบเก้านะครับจุดแรกนะครับหลักพันคือเลขแปดนะครับหลักหน่วยคือเลขสี่ แปดบวกสี่เป็นสองนะครับ สองบวกสามคงที่นะครับ เป็นห้าหกเจ็ดนะครับ จับชุดนะครับถ้าสูตรเดินต่อนะครับก็จะเป็นสองห้า สองหกและสองเจ็ดนะครับ พอชุดนี้ก็จะเป็นสองหกและสองเจ็ดนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ เป็นหนึ่งทางเลือกนะครับในงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนะครับ ความจริงเลขวิ่งตัวเดียวก็มีอยู่หลายสูตรนะครับแต่ก็ มันหาตัว ประกบไม่เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับในคลิปต่อไปนะครับวิ่งตัวเดียว น่าจะมีสักสามสี่สูตรนะครับที่คิดได้นะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ หากใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับทุกๆแนวทางเป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ โปรดใช้ วิจารณญาณท่านในการตัดสินใจนะครับไม่ใช่ว่าสูตรที่ทำไปทุกงวดจะถูกทุกงวดนะครับ อยู่ที่ดวงของเรานะครับว่าจะตามสูตรที่ถูกได้หรือไม่นะครับ ขอขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ